พัดลมเก่าๆที่แกนเฟืองส่ายสึกขนาดนี้ ไม่รู้จะไปหาอะไรที่ไหน ช่างโห้มีวิธีซ่อมแซมมาฝากกันครับ เริ่มจากการทำความสะอาดพื้นผิวด้วยทินเนอร์ เช็ดล้างเอาคราบจระบีและน้ำมันออกให้หมด หลังจากที่มันสะอาดสะอ้านดีแล้ว ก็ไปเอากระดาษทิชชู่มาหนึ่งแผ่น แล้วก็ตัดมันออกมาเป็นเส้นเล็กๆหนึ่งเส้น ขั้นตอนต่อไปก็เอากาวร้อนมาเหยาะไปตรงรอยชำรุดให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้ากระดาษทิชชู่ที่เราตัดเป็นริ้วเนี่ยนะครับมาติดลงไปที่ร่องนะฮะ แล้วก็พันนะฮะ พันให้มันหนากว่าร่องนะฮะ พยายามพันให้มันหนากว่าร่องนะครับ ก็พันไปอย่างนี้นะฮะ พันให้มันหนากว่าร่องนะครับ เพราะว่ามันสูงกว่าร่องแล้วนะครับ เราก็เอาทิชชู่มา อ่า ขอโทษ เราก็เอากาวร้อนมาหยอดลงไปที่ทิชชู่นะฮะ หยอดให้ชุ่มเลยนะฮะ หยอดให้ชุ่มทั้งทิชชู่เลยนะครับ เจ้ากาวร้อนเนี่ยนะครับ มันก็จะไปอยู่กับทิชชู่เลยนะฮะ นี่อย่างนี้ครับ หยอดให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ให้มันแห้งนะฮะ ก็ไปทำอะไรซะก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยมาใหม่นะฮะ โผล่มาอีกทีแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปเอาสว่านไฟฟ้านะครับ เชื่อว่าช่างทุกท่านก็น่าจะมีใช้กันอยู่แล้วนะครับ เอาเจ้าเฟืองส่ายเนี่ยนะครับ จับไปที่สว่านครับ แล้วเราก็เอาตะไบมาจับนะครับ ในขณะที่เราก็กดสว่านไปด้วยนะครับ ให้มันหมุนนะฮะ แล้วเราก็เอาตะไบเนี่ยนะครับ จับถูไปเรื่อยๆ ก็ถูอย่างใจเย็นนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็เร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นนะครับ หลังจากผิวมันเริ่มเสมอกันแล้วนะครับ เราก็หยุดก่อน ตัวผมเองกลัวจะไม่ชัวร์ ก็เอากาวร้อนหยอดซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตากไว้ให้แห้งสักพักหนึ่ง แล้วเราก็มาตะไบเก็บงานอีกหนึ่งรอบนะครับ เอาให้ชัวร์กันไปเลย ลองเอานิ้วลูบดูลูบดูนะฮะ เสมอกันแล้วครับ เรียบเป็นแท่งเดียวกันแล้วครับ ก่อนทำศัลยกรรมกับหลังทำนี่แตกต่างกันเลยนะครับ ป้าเดี๋ยวเราไปลองประกอบดูกันครับว่ามันจะส่ายได้หรือยังนะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าช่างโฮไม่ได้แปลงแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ วันนี้ลองทำดู สมัยก่อนช่างโฮทำแบบนี้ประจำนะครับ ก็ใช้งานได้เพราะว่าอะไหล่สมัยก่อนมันไม่ได้หาซื้อกันได้ง่ายๆ เหมือนสมัยนี้นะครับ เดี๋ยวนี้อะไหล่มันสั่งที่ไหนก็ได้นะฮะ เมื่อก่อนนี้มันต้องเดินทางไกลนะครับ แค่ห้าบาท แต่ค่าเดินทางเนี่ยนะครับ มันแพงมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ชั้นหนึ่งส่ายก็นุ่มนวล smooth ดีนะครับ กรณีแบบนี้ผมทำให้ลูกค้าฟรีนะครับ ถือว่าเป็นงานเสริม